คุณกำลังฟังคิดในใจ PODCAST สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ PODCAST กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาทำบ่อยๆให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ติดภารกิจรัดตัวมากนะฮะ เอาเป็นว่าคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะฮะ หรือฟังเป็น EP แรกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของคิดในใจนะครับ ตัวผมเองนั้นชื่อเม่นนะครับ ผมเป็นแอดมิน แล้วก็เป็นนักเขียนของเพจคิดในใจนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่พูด PODCAST ให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ มาทำความรู้จักกันได้เสมอนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ ครอบครัวเรายิ่งใหญ่นะครับ มี LINE แอดเรียกว่าอบอุ่น อ่ะ พูดถึงหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ดีกว่าครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของความรัก แต่ว่าไม่ใช่ความรักธรรมดาครับ เป็นโรคกลัวความรักครับ เคยได้ยินไหมฮะ ชื่อนี้ครับ Philophobia นะฮะ ผมอ่านเจอบทความจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เขียนโดยดร.รักษา ก็เขาบอกว่าโรคนี้เป็นแบบมีชื่อโรคเรียกจริงๆนะ เป็นแบบ phobia Philophobia ซึ่งในภาษากรีกเนี่ยคำว่า philo เนี่ยแปลว่าความรัก โดยอาการหลักๆแล้วของ Philophobia เนี่ย ผู้ป่วยนะฮะ มักจะ กลัวการที่จะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง หรือกลัวการพัฒนาความสัมพันธ์ นี่ใช่คุณหรือเปล่าครับ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยคนโสดต้องลองฟังดูนะครับว่าคุณเป็นโรคนี้หรือเปล่า หรือ คุณเคยประสบ อาการแบบนี้ไหม เขาบอกว่ามันจะเป็นการกลัวความสัมพันธ์นะครับ หรือวิตกกังวลว่า จะไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์นั้นๆได้ นะครับ ทำให้รู้สึกว่าโดดเดี่ยว ไม่อยากจะรักใครเลย เพราะว่ากลัวมันพังนะฮะ โดยอาการมันจะเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่สามารถควบคุมได้ เช่นเดียวกับความกลัวอื่นๆนะครับ เขายกตัวอย่างเช่นกลัวความสูง กลัวแมงมุม กลัวการอยู่ในที่ชุมชนเป็นต้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ สาเหตุมันคืออะไรอ่ะ จริงๆแล้วสาเหตุมันเป็นได้หลายอย่างเลยนะ สมมุติเป็นในแง่เหตุการณ์ฝังใจในอดีต อันเนื่องมาจากนะฮะ ประสบการณ์ที่เลวร้ายเกี่ยวกับความรักสะเทือนจิตใจนะครับ เช่นถูกนอกใจ ถูกอกหัก ไม่อยากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้วนะฮะ ก็เลยกลัว บางทีมีความรุนแรงในครอบครัวต่างๆ หย่าร้างนู่นนี่นั่น หรือโดนทำร้ายมา ก็กลัวเช่นกัน รวมไปถึงถ้าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีหรือศาสนา นะครับ บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะครับ ก็มีข้อห้ามทางวัฒนธรรมประเพณี หรือศาสนานะครับ ว่าแบบห้ามแสดงความรักระหว่างเพศเดียวกัน หรือว่าโดนบังคับแต่งงาน คลุมถุงชนหรือดูตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ชอบ ก็เลยไม่อยากจะมีความรักเลย นะครับหรือตัวเราเองนั้นไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะครับเช่นแบบโอ้ฉันไม่คู่ควรเลยที่จะมีความรักฉันมันอ่อนด้อยไม่ควรจะรักใครหรอกเพราะฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนฟีลแบบว่าไม่เห็นคุณค่าตัวเองว่าแบบตัวเองไม่มีค่าพอจะรักใคร คิดแบบนี้อยู่ในหัวนะฮะก็เลยเป็นแบบสาเหตุหนึ่งของโรคนี้เหมือนกันนะครับซึ่งทางคุณหมอเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรค Philophobia เนี่ย ถ้าเรื้อรังจริงๆอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะ ลามไปเป็นแบบโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลกลัวการเข้าสังคมหรืออื่นๆได้อีกนะครับก็เป็นเรื่องที่จริงจังพอสมควรนะครับสำหรับโรคนี้นะฮะแต่ว่าเราต้องมาดูอาการมันก่อนนะครับว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงโดยอาการของโรคกลัวความรักเนี่ยเขาจะแบบแสดงอาการแตกต่างกันไปในแต่ละรายนะครับซึ่งไม่เหมือนกันเลย แยกเป็นประเภทง่ายๆครับอาการทางกายก็เช่น สั่นกลัวร้องไห้วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน หายใจหอบกระสับกระส่ายมือเท้าชาหายใจ ทีๆไปจนถึงเป็นลม นะครับนี่คือทางกายนะส่วนอาการทางจิตก็คือไม่ไว้ใจใครรู้สึกกังวลเมื่อเริ่มต้นจะมีความสัมพันธ์กับใคร ก็จะตีตัวออกห่างและกลัว นะครับพยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้ถลำลึกลงไปคุยกันแต่พอจะถลำลึกถอยห่างอะไรประมาณนี้ก็จบความสัมพันธ์ไปหรือ ชอบความสันโดษเป็นพิเศษ สบายใจเมื่อต้องทำอะไรคนเดียวนะฮะ แล้วก็มักจะหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคู่รักเยอะๆ เช่นโรงภาพยนตร์หรือสวนสาธารณะก็นี่คืออาการแยกทางกายกับทางจิต นะครับอันนี้คือคำแนะนำของแพทย์นะครับว่าคุณหมอเขาบอกว่าอาการแบบเนี้ยถึงเวลาที่ต้องไปพบหมอแล้วนะก็คือเขาบอกว่าถึงแม้ Philophobia จะไม่ใช่โรคแต่ก็เป็นภาวะทางจิตอย่างหนึ่งในหมวดหมู่ของโรคแบบกลัวนะครับก็คือ phobia ครับหากมีอาการทางร่างกายหรือจิตใจที่ มันกระทบต่อชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเริ่มเก็บตัวเปลี่ยนเป็นเงียบขรึมพยายามหลีกการเข้าสังคมสามารถเข้าไปรับคำปรึกษาจากจิตแพทย์ได้โอ้ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นหนักจนทำให้ชีวิตประจำวันคุณเสียหายอ่ะ ก็ถึงเวลาที่คุณต้องไปแบบว่าเข้าคอร์ส ดูแลตัวเองนะครับฮีลตัวเองไม่ต้องห่วงครับมันมีการรักษาครับผมโรคนี้นะครับแนวทางการรักษาก็จะมีแบบบำบัดพฤติกรรมทางความคิดบำบัดด้วยการเคลื่อนไหว หรือการใช้ยาหรือแบบมีกระบวนการต่างๆนะครับอันแรกนะครับอันแรกก็คือกระบวนการการลดความวิตกกังวลอย่างมีระบบ นะครับหลักการของวิธีนี้มันก็คือทำให้ผู้ป่วยเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว นะครับเรากลัวอะไรเรากลัวความรักใช่ไหม แพทย์เขาก็จะจัดสถานการณ์ให้ผู้ป่วยสร้างความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเช่น พูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันให้มันมีแบบภูมิต้านทานหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ไม่ต้องกลัวที่จะคุยกับใครสักคน มันคือคุยแบบเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการลดอย่างมีระบบ อีกอย่างหนึ่งก็คือการบำบัดพฤติกรรมทางความคิด เป็นวิธีที่เน้นการปรับทัศนคติเป็นหลัก นะครับ เช่นการเปลี่ยนมุมมองเรื่องของความรักเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยนั้นสังเกตเห็นรูปความคิดนะฮะว่าแบบนิสัยที่ทำให้ กลัวที่จะมีความรักเนี่ย พยายามเปลี่ยนเป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวกแทน เรียกง่ายๆว่าเปลี่ยนมุมมองความรักอ่ะ จากลบเป็นบวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆปรับกันไป นี่คือปรับทางความคิด อันต่อมาครับก็เป็นการบำบัดด้วยการเคลื่อนไหวสายตา แค่เคลื่อนไหวสายตา ก็คือเขาเอาไว้ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหา โดยเฉพาะบาดแผลทางใจ เช่นผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญต่างๆ หรือมีความทรงจำที่เจ็บปวดรวดร้าว เกี่ยวกับความรัก ก็พยายามจะทำให้สมองนั้นลืม หรือว่าไปโฟกัสสิ่งอื่น ไปโฟกัสส่วนต่างๆแทน อันสุดท้ายครับ คือการใช้ยาเลย เขาก็บอกว่านะครับสำหรับผู้ป่วยบางรายแพทย์อาจจะพิจารณาให้ใช้ยาในโรคกลุ่มซึมเศร้า และโรควิตกกังวลร่วมด้วย โดยเฉพาะคนที่มีแบบความเครียดอ่ะพอเป็นอย่างนี้แล้วมันเครียดอ่ะแล้วมันซึมอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะ แจกยา โดยตัวยาเนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลายและลดอาการเหล่านี้ลงได้นะครับ นี่ก็คือวิธีรักษา หรือวิธีบรรเทานั่นเองนะครับ ซึ่งจริงแล้วปัจจุบันยังไม่มียาชื่อว่ายานี้ รักษาโรคกลัวความรักอะไรเงี้ยไม่มีอยู่จริง เรียกได้ว่าเป็นการบำบัดในรอบข้างของโรคนี้เพื่อจะให้มัน บรรเทาลงได้มากที่สุด ทางคุณหมอเนี่ยเขาก็มีดูดอนมาฝากด้วยนะครับ ผมจะอ่านตามที่เขาแนะนำมา ทั้งหมดเลยก็แล้วกัน เขาบอกว่าวิธีดูแลตัวเองเมื่อเราเป็นโรคนี้นะครับ เป็นโรคกลัวความรัก ดูก็คือสิ่งที่ควรทำก็คือ ทำความเข้าใจว่าความกลัวมีสาเหตุมาจากสิ่งใด หรือเหตุการณ์ใดก็คือ อ๋อ เรากลัวเพราะเราเจอนี่มา อ๋อ เรากลัวเพราะอย่างนู้น พยายามเข้าใจมัน 2ครับ พยายามทำความเข้าใจว่าความรักเป็นเรื่องธรรมชาติ เช่นเดียวกับความกลัวที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติ 3ครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เพื่อสุขภาพ 4 ลองเปิดใจทำกิจกรรมใหม่ๆ เช่นปลูกต้นไม้ออกกำลังกายโยคะนั่งสมาธิ เหมือนเอาความคิดเอาตัวเองไปโฟกัสกับ activity ต่างๆในชีวิตนะครับ เพื่อให้เราได้ผ่อนคลายรวมถึงเป็นการเข้าสังคมกึ่งๆนิดๆด้วยนะฮะ 5 ครับ ขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว ไม่ต้องอยู่คนเดียว ไม่ต้องทนกับมัน 100% ก็ได้นะครับ บนโลกนี้มีคนที่รับฟังอยู่เสมอ ดอนครับ ข้อห้ามครับ 1 ครับ หลีกเลี่ยงความคิดในแง่ลบ เกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือความรัก ถ้าผมตอบก็คือเช่น เลิกคิดในแง่ลบว่าความรักจะเป็นมีดทิ่มแทงเราเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลิกคิดว่าเราไม่เหมาะกับการมีความรักอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มีค่ากันทุกคนนะครับ 2 ครับ ไม่อยู่คนเดียว ไม่เก็บตัว หรือตีตัวออกห่างจากสังคม มันเป็นเบสิกอะครับ เราก็ต้องสื่อสารกับเพื่อนบ้างนะครับ ติดต่อบ้าง นู่นนี่นั่นนะครับ การแยกออกมาคนเดียวเราอาจจะโอเค รู้สึกว่ามันสงบก็จริง แต่ว่ามันก็มีผลเสียของมันเหมือนกัน ซึ่งถ้าเรามีภาวะแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมที่จะคนเดียว 100% นะครับ สัก 80 หรือ 70 ก็ยังดีนะฮะ 3 ครับผม งดการใช้บุหรี่สุราสารเสพติดนู่นนี่นั่นนะครับ ต่างๆ ก็เพื่อสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อความคิดของตัวเองด้วยนะครับ ทีนี้ครับผม อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเป็น หรือคนรอบตัวเราเป็นเนี่ย เราควรจะช่วยเหลืออย่างไร สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ เราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขามีภาวะอะไร ซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นอะ นึกออกปะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้อะ เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยที่เขาหวาดกลัวเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พยายามศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากขึ้น เพื่อที่จะพาตัวเองเข้าไป เพื่อช่วยเหลือเขา ไม่ตัดสินเขาว่าเขาเฮ้ยเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเรื่องแค่นี้เองอะนู่นนี่นั่น คอยสนับสนุนมากกว่าคอยตัดสินนะครับ รับฟังอยู่เป็นเพื่อน คู่คิดข้างกายจะช่วยได้ดี ฟังมาจนถึงขนาดนี้นะครับ เราสงสัยกันไหมว่าโรคนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ที่แบบชื่อเรียกเท่ๆนะครับ โดยทางคุณหมอเนี่ยเขาก็สรุปไว้แล้วนะครับว่าโอเคโรคนี้เนี่ยมีอยู่จริงนะ มีจริงๆ แต่ว่ามันไม่ถือเป็นโรคในทางการแพทย์ นึกออกไหม มันมีอาการแบบนี้จริง แต่ถ้าเป็นทางการของทางการแพทย์เลยเนี่ย มันไม่มีนะครับ มันเป็นเพียงภาวะทางจิตอย่างหนึ่ง ในโรคกลัวแบบเฉพาะหรือโฟเบียนะครับ สมมุติเป็นโรคความกลัวเนี่ย ความกลัวก็แบ่งออกมาเป็น100อย่าง ซึ่งใน100อย่างมีคำว่าความรักอยู่นะครับ มันก็เลยเป็นเหมือนกันนะ เหมือนกลัวความสูง กลัวคลื่นเครื่องบิน กลัวงู กลัวนู่นนี่นั่น แค่มันเป็นเสี้ยวหนึ่งของคำว่ากลัวนะครับ ก็คือกลัวความรักนั่นเอง มันเลยไม่ถือเป็นโรคในทางการแพทย์นะครับ แต่เป็นภาวะทางจิตอย่างหนึ่งนะครับ 2ครับ เป็นแล้วหายได้ไหม อันนี้สำคัญนะครับ คุณหมอเขาบอกว่า เฮ้ย โรคนี้เป็นแล้วหายได้ หากรักษาหรือบำบัดอย่างเหมาะสมโดยถูกวิธีก็มันมีวิธีของมัน เราแค่เอาตัวเองไปอยู่ให้ถูกวิธี ก็จะหายได้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับข้อมูลนะครับจากเว็บดร.รักษานะครับ คนที่ตรวจสอบข้อมูลนี้อย่างชัดเจนก็คือแพทย์หญิงศิริลักษณ์นะครับรอดถอนขอบคุณที่ ให้ข้อมูลมาให้ผมได้เล่าสู่กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในเพจคิดในใจใน PODCAST นี้ได้ฟังด้วยนะครับ ทุกคนฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เคยมีอาการแบบนี้กันไหมครับ เคยรู้สึกว่ากลัวไหม ใครที่โสดนานๆแล้วกลัวไหม เราอาจจะมีภาวะแบบนี้หรือเปล่า หรือเราก็แค่ยังไม่พร้อมเฉยๆ ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกแขนงหนึ่งละกันที่ให้เราได้รู้จักโลกใบนี้มากขึ้นนะครับผม ใครที่เจอคนที่เป็นอยู่ก็ทำตามคำแนะนำได้นะครับ หรือใครที่เป็นอยู่ก็ลองเรียกสติตัวเองกลับมานะครับ ให้คลิปนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยคุณได้ ก็แล้วกันนะครับ ผมเอาเป็นว่า EP นี้ครับผมมาด้วยความรู้มาด้วยสาระล้วนๆนะครับ แล้วก็บวกความคิดถึงของผมด้วยที่คิดถึงทุกคน ถือว่าเอาสาระที่ดีมาฝากกัน ถ้าชอบใจนะครับ ฝากกดแชร์ในทุกๆช่องทางนะครับ คอมเมนต์คุยกัน มีหัวข้ออะไรอยากให้นำมาฝากกันอีกก็บอกได้เสมอนะครับผม ทั้ง inbox ในเพจคิดในใจหรือคอมเมนต์ในที่ต่างๆของ PODCAST นี้นะครับ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามนะครับ แล้วเจอกัน